นิทานเรื่อง ลูกสาวคนรอง มีครอบครัวชาวจีนคนหนึ่ง ซึ่งย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่บางกอก เสื่อผืนหมอนใบ เรือเก่าๆหนึ่งลำ มาเริ่มต้นตั้งรกรากในเมืองกรุง ในสมัยนั้นหากินอยู่ตามแม่น้ำลำคลอง สองผัวเมียชื่อนายกังและนางเจียวจิ้น ทั้งสองมีเงินติดตัวมาจำนวนหนึ่ง พอมาถึงเมืองกรุง ก็ได้หาบ้านเช่าราคาถูก ทั้งสองได้ห้องเช่าเป็นบ้านไม้ ห้องเก่าๆริมแม่น้ำ เจ้าของที่นี่เห็นทั้งสองมาจากแดนไกล จึงให้เช่าราคาที่ถูก เป็นเงินสามร้อยบาท พอทั้งสองตัดสินใจอยู่ที่นี่ จึงรีบทำความสะอาดห้องพัก ปัดกวาดเช็ดถู ซ่อมบางจุดที่ทรุดโทรม และนางเจียวจิ้นก็ได้เดินออกไปตลาด สำรวจดูข้างๆ ว่ารอบๆ มีหอยจ้อขายหรือไม่ เธอเดินไปมองสังเกตดูรอบๆ ละแวกนี้ยังไม่มีขาย เธอจึงเดินไปเรื่อยๆ เที่ยวถามคนในละแวกนั้นเพื่อความมั่นใจ ว่ามีร้านใดขายหอยจ้อหรือไม่ ปรากฏว่าทุกคนตอบเสียงเดียวกันว่าไม่มี เจียวจิ้นรีบกลับมาปรึกษานายกัง ว่าจะขายหอยจ้อกันดีหรือไม่ เพราะเธอสำรวจมาแล้ว แถวนี้ไม่มีใครขาย ทั้งสองจึงตกลงเห็นชอบทั้งคู่ เช้าวันรุ่งขึ้น นายกังหาดินเหนียวมาเพื่อทำประดิษฐ์เตาไฟ ส่วนนางเจียวจิ้นก็ออกไปตลาด หาร้านโชห่วยที่มีวัตถุดิบทำหอยจ้อขาย และแล้วโชคก็เข้าข้างเธอ ได้ร้านนายกุย มีวัตถุดิบครบ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนอีก เธอตัดสินใจซื้อทั้งหมดกลับมา ได้สูตรมาจากเมืองจีน ทำแบบนึ่งขาย แรกๆ ทั้งสองก็ขายไม่ดี นายกังจึงเดินไปตลาด สำรวจดูผู้คนละแวกนี้ ชอบกินอะไร เขาก็พบว่าอาหารทอดๆ ผู้คนชอบซื้อ เลยรีบกลับมาที่ร้าน มาบอกกับเจียวจิ้นว่า พี่รู้แล้วว่าคนชอบกินอะไรกัน กินอะไรคะพี่กัง ของทอดๆ เราเอาจ้อของเรามาทอดขายครึ่งหนึ่ง ทำแบบนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง ดีไหมเจียวจิ้น และแล้วก็ไม่ผิดหวังเลย ทั้งสองเริ่มขายดีขึ้น คนต่างติดใจในรสชาติ เพราะไม่เคยกินมาก่อน อยู่ไปได้สามปี เจ้าของบ้านเช่ามาบอกว่าจะขาย ทั้งสองขายของ พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง เลยตัดสินใจซื้อต่อ จนได้เป็นของตัวเอง ต่อมานางเจียวจิ้นตั้งท้องลูกสาวคนแรก เธอค้าขายมั่งคั่ง ขายดิบขายดี จนลูกโตขึ้น และเธอก็ตั้งท้องอีกครั้ง ได้ลูกสาวเช่นเดิม แต่ครั้งนี้คลอดออกมาได้ไม่นาน เจียวจิ้นก็เจ็บป่วยบ่อย ค้าขายได้เงินน้อยลง ชีวิตครอบครัวจึงเริ่มถดถอย ไม่มั่งคั่งเหมือนเมื่อก่อน สองผัวเมียจึงโทษที่ลูกสาวคนนี้ออกมา ชีวิตครอบครัวตกอับ เธอมีชื่อว่าเหมย เธอพยายามลบคำสบประมาทของพ่อแม่ ด้วยการทำทุกอย่างในบ้าน ทำงานบ้าน ช่วยงานทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้ เพราะคิดว่าตนเป็นตัวทำให้ครอบครัวตกอับ พอเหมยโตขึ้น คราวนี้เจียวจิ้น ผู้เป็นแม่เกิดตั้งท้องอีกครั้ง ครั้งนี้ได้บุตรชาย คลอดออกมาได้ไม่นาน ครอบครัวเธอก็เริ่มมั่งมีอีกครั้ง ทำให้ขายดิบขายดี มีเท่าไรก็ขายหมด เหมยดีใจที่ครอบครัวมีชีวิตดีขึ้น เธอก็ทำงานทุกอย่างเช่นเดิม เพิ่มเติมคือเลี้ยงน้องชาย ซักผ้าอ้อมป้อนข้าวป้อนน้ำ เธอทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เพราะในใจเธอนั้นคิดอยู่เสมอว่าตนเองเกิดมาทำให้ครอบครัวตกอับ เรื่องนี้อยู่ในหัวเธอตลอดเวลา เหมยชอบคิดเปรียบเทียบตนเองกับพี่สาวและน้องชาย ต่อมาครอบครัวดีขึ้นมาก อูฟูมั่งมีอีกครั้ง และพ่อแม่ก็ลืมเรื่องราวต่างๆ ที่เคยพูดกับลูกสาวคนรอง ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกัน แต่เหมยก็ยังไม่เคยลืม มันทำงานทุกอย่าง แทนทั้งผู้เป็นพ่อและแม่ หวังว่าตนจะชดใช้การกระทำที่เกิดมาทำให้ครอบครัวตกอับ พ่อแม่เห็นเหมยทำงานหนัก เลยนึกสงสารลูก ด้วยหัวใจของคนเป็นพ่อแม่ สองสามีภรรยาจึงเรียกเหมยมาคุย พูดกับลูก
พ่อกับแม่ขอโทษที่พูดออกไปแบบนั้นนะเหมย
เหมยร้องไห้ น้ำตาไหลอย่างมาก เมื่อได้ยินคำจากปากพ่อแม่ เธอจึงพูดออกมาว่า เหมยไม่เคยโทษพ่อแม่นะคะ เหมยแค่รู้สึกว่าตัวเองต่างหากเกิดมาทำให้พ่อแม่ลำบาก สามคนพ่อแม่ลูกโผตัวเข้ากอดกันต่างฝ่ายต่างสบายใจขึ้น ครอบครัวเขาก็กลายเป็นคนร่ำรวยในย่านนั้น เพราะสองผัวเมียนี้ประหยัดอดออม แบ่งใช้แบ่งเก็บจนร่ำรวย ต่อมาเหมยก็ได้ออกจากบ้านไปมีครอบครัวของตัวเอง เธอยังขยันเหมือนเดิม ช่วยสามีทำงานทุกอย่าง นำแนวทางชีวิตของบ้านตัวเองมาปรับใช้ของครอบครัว พ่อแม่ของเธอก็ดูอยู่ห่างๆ คอยสอนเธอให้ใช้ชีวิตคู่แบบไหน ทำยังไงให้อยู่กันยืดยาวมั่นคง แต่เหมยเป็นคนดี เธอจึงโชคดีได้สามีทำงานเก่ง ชีวิตของเขาคล้ายกันมาก ทั้งสองจึงเข้าใจกัน สามีเหมยให้เธอคอยดูแลบัญชี เงินทุกบาททุกสตางค์ ทั้งสองก็มีลูกชายหนึ่งคน เด็กคนนี้โชคดีมาก เกิดในช่วงเหมยและสามีมีรายได้มั่นคง เธอเลี้ยงดูเอง ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง พอลูกชายโตขึ้นได้อายุสิบห้าปี เกิดป่วยด้วยโรคร้าย เธอรู้สึกโทษตัวเองที่ดูแลลูกไม่ดี ร้องไห้น้ำตาซึมตลอดเวลา เมื่อลูกชายเธอเห็นผู้เป็นแม่ร่ำไห้ จึงโผกอดปลอบใจเธอ บอกกับเหมยว่า แม่ครับ อย่าโทษตัวเองเลย ทุกคนเกิดมาล้วนต้องตาย แต่อยู่ที่จะเร็วหรือช้า แค่นั้นเองครับ เมื่อเหมยได้ยินลูกชายตนเองพูดออกมาแบบนั้น จุกอกพูดอะไรไม่ออก เธอจึงตั้งใจดูแลลูกของตนจนวินาทีสุดท้าย ลูกชายของเธอก็ได้สิ้นลมจากไป เธอโทษตนเอง นึกคิดถึงตอนเด็กที่ออกมาทำให้ครอบครัวตกอับ ลำบาก เธอกังวล กลัวตนเองอยู่กับใครแล้วชีวิตจะแย่อีก จึงตัดสินใจคุยกับสามี จะขอบวชตลอดชีวิต สามีเธอรักเธอมาก จึงบอกกับเหมยว่า เหมย พี่ให้เหมยบวชได้เท่าที่สบายใจนะ แต่ขออย่างเดียว เหมยต้องกลับมาอยู่กับพี่ เพื่ออนาคตของเราวันข้างหน้านะ หากโชคชะตามีจริง ลูกชายเราคนนี้ เขาคงกลับมาเกิดเป็นลูกของเราอีกครั้ง ทั้งสองกอดกันอย่างอบอุ่น เหมยก็ได้ไปขอขมาพ่อแม่ ลาบวช พ่อแม่ของเธอก็หมั่นไปทำบุญที่วัด เพื่อให้กำลังใจลูกสาว หลังจากเหมยบวชได้ครบสามเดือน เธอก็ได้ออกมาใช้ชีวิตอยู่เป็นครอบครัวกับสามีเช่นเดิม และก็มีลูกน้อยมาเกิดอีกครั้ง คราวนี้ครอบครัวของเธอสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติ เด็กเกิดมาบนกองเงินกองทอง สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของทุกคน ตายายก็เห่อหลานมาก มาดูแลเลี้ยงหลาน ช่วยลูกสาว จนแทบไม่อยากจะกลับบ้านตนเอง ส่วนตัวเหมยเองก็ตั้งสติคิดใหม่ ให้กำลังใจตัวเอง เลี้ยงดูลูกน้อยจนได้เติบใหญ่ เป็นเจ้าคนนายคนอย่างดีเยี่ยมตลอดไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครได้ฟังชีวิตของเหมยแล้ว มีความคิดเป็นอย่างไร ได้แนวคิดอะไรกลับไปบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่องโสนน้อยสตอรี่ ขอบคุณค่ะ